รู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยก็มีภูเขาไฟเหมือนกัน กับ ห้า ภูเขาไฟในประเทศไทย จะมีที่ไหนบ้าง ไปดูกัน ภูเขาไฟภูป่าเปาะ จังหวัดเลย จัดเป็นภูเขาไฟดับสนิทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย มีอายุราว สามร้อยเก้าสิบห้าถึงสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านปี ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลย ภูเขาไฟลูกนี้ได้รับฉายาว่าฟูจิเมืองเลย อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อย เมตร คุณสามารถขึ้นมาชมความสวยงามของภูเขาไฟภูป่าเปาะได้ทั้งหมด สาม จุด อีกทั้งยังสามารถมองเห็นอุทยานแห่งชาติภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ วนอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำสมจังหวัดอุดรธานี และถ้ำเอราวัณจังหวัดหนองบัวลำพูอีกด้วย เรียกได้ว่าขึ้นมาภูเดียวได้เห็นถึงสี่จังหวัดเลย ภูเขาไฟพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ภูเขาไฟหินบาซอลต์แห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดบุรีรัมย์ มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะคล้ายกับเต่ายักษ์ ยืนหัวไปทางทิศเหนือ ปากปล่องมีเส้นผ่าศูนย์กลางราว สามร้อย เมตร รูปร่างคล้ายชาม และมีความลึกจากขอบปล่องประมาณ เจ็ดสิบ เมตร มีการคาดการณ์ว่าภูเขาไฟพนมรุ้งดับสนิทมาแล้วกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านปี ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นที่ตั้งของปราสาทหินพนมรุ้ง สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองภูเขาไฟกระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ จัดเป็นภูเขาไฟที่อายุน้อยที่สุดในบุรีรัมย์ รวมถึงของประเทศไทย คือประมาณ สามแสน ปีมาแล้ว ภูเขาไฟกระโดงมีความสูงประมาณ สองร้อยห้าสิบหก เมตรจากระดับน้ำทะเล มีสภาพเป็นที่ราบสูง มีเนินเขาขนาดเล็กสองลูกติดกัน ในอดีตชาวบ้านจะเรียกว่าพนมกระดอง เหตุเพราะลักษณะคล้ายกับกระดองเต่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ทำให้เพี้ยนกลายเป็นภูเขากระโดง โดยปัจจุบันกลายเป็นที่ประดิษฐานของพระสุภัทรบพิตร ซึ่งคุณสามารถเดินลงไปชมปากปล่องภูเขาไฟได้จากด้านหลังองค์พระ โดยจะมีสะพานแขวนที่พาดข้ามปากปล่องภูเขาไฟนั่นเองภูเขาไฟอังคาร จังหวัดบุรีรัมย์ ยังคงอยู่ที่บุรีรัมย์ กับภูเขาไฟจากยุคควอเทอร์นารี ที่มีอายุกว่า เจ็ดแสน ปี ภูเขาไฟอังคารมีปากปล่องที่จัดได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีหุบเขาลึกและหน้าผาสูงชันรอบปากปล่อง โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า เก้าร้อย เมตรเลยทีเดียว โดยปัจจุบันมีวัดเขาอังคารมาตั้งอยู่ที่ขอบแอ่งแห่งนี้ คุณสามารถขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงชมวิวปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทได้จากตรงศาลาวัดเลย ภูเขาไฟดอยผาคอกจำปาแดด และภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟู จังหวัดลำปาง จัดเป็นภูเขาไฟที่เห็นได้ชัดที่สุดในประเทศไทย โดยภูเขาไฟทั้งสองตั้งอยู่คนละฝั่งถนนสายเข้าเหมืองถ่านหินแม่เมาะ สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล จากเส้นทางสายลำปางเด่นชัย ประมาณหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ ภูเขาไฟดอยป่าคอกจำปาแดด มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนปล่องภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟูอยู่ที่ สองร้อย เมตร โดยปัจจุบันภูเขาไฟทั้งสองก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดลำปางนั่นเอง ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ